ได้พี่จริงๆคุยเลยก็ได้นะ
อ่ะ
1082เพื่อน
โอเคครับนั้นเรามาเริ่มคุยกันที่รายละเอียดก่อนละกันคือแน่นอนว่าคู่เราเนี้ยติดแล้วการเล่น story ระหว่างคู่เราอ่ะพี่ว่า อาจจะดุเดือดเกินไปดังนั้นสิ่งที่พี่จะกำชับก่อนเลยคือกรณีแจ้งใบทั้งหมดทั้งมวลพี่จะรับจากแคร์กับซีลินเท่านั้นสองคนเหมือนเดิม แปลว่าเด็กๆอะไรต่างๆนานาส่งมาพี่ให้เอมินตัดทิ้งหมด พี่จะรับแค่สองคนนี้ในการเปิด ticket รวมกันมาที่เดียวได้ไม่มีปัญหา ซึ่งทุกใบพี่จะเคลียร์ตอนจบเท่านั้น นะครับถ้าใบแรงใบแรงยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ MG คุยใน Discord stream snipe นู่นนี่นั่นอันเนี้ยพี่เอาเลยถ้าพี่ดูแล้วมันร้ายแรงแล้วพี่รู้สึกว่าอารมณ์อร่วยไม่ได้พี่จะให้ใบทันทีแต่ถ้ากับการถ้าเป็นเคสเล็กๆน้อยๆเช่นหลุดด่า หรืออะไรนิดๆหน่อยๆที่พี่ดูแล้วมันนิดหน่อยเองคุยตอนจบได้พี่เอาคุยตอนจบทั้งหมด อันนี้เคลียร์เนาะ แค่โอเคไหมครับ
อย่า
โอเคครับไม่
อ่
อย่าพี่
ได้ติดอะไรอยู่แล้วครับ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่อยากถามยืนยันทั้งสองฝ่ายก่อนคือ จะเล่นกันใบแดงไหม แต่พี่ยกกรณีเคสของ M ของ Diamond Head กับ MKQ ให้ฟังว่าพี่คุยกันตั้งแต่เริ่มเลยว่าคู่เราจะไม่มีใบแดง แปลว่าจะแรงแค่ไหนไม่รู้ล่ะถ้าพี่พิจารณาแล้วว่าไม่ถึงกะแดงเนี่ยยังไงพี่ก็ไม่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยหลุดด่าพ่อแล้วกัน หลุดด่าพ่อด่าแม่มาถามว่าผิดร้ายแรงไหมร้ายแรงแต่ก็ถึงขนาดที่จะให้น้องหายกันไปไหมพี่ว่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะ ส่งบำเพ็ญ 3-4 พันก็ยังรู้สึกดีกว่าให้แบบ หรือเปล่าหรือยังไงหรือจะเอาแดงกันให้ได้คุยกันก่อน
อืม 3-4 พัน
ไม่
ถ้า
จริงหรอ
นะคือของหนูอะเหมือนตอนที่เขา stream snipe อะหนูก็ไม่ได้ให้แดงนะหนูก็บอกพี่ก๊อฟไปแล้วก็
ใช่ใช่
อยู่เล่นนานๆอะก็แค่ไปบำเพ็ญแค่นั้นอะ
ใช่ก็เลยคุยกันก่อนไงว่าฝั่งแคร์ไอ้ฝั่งซีรีน่ะคุยกับพี่เคลียร์แหละว่าเราอ่ะไม่เอาแดงกันแน่นอนแต่ฝั่งแคร์พี่ไม่รู้ไงว่าแคร์จะเล่นกันถึงขนาดไหนเพราะพี่พูดก่อนนะว่าพี่ไม่รู้หรอกว่า LK Lady จะหลุดมากน้อยแค่ไหนแต่พี่เชื่อว่าต้องมีคนหลุดและคิดว่าถ้าหลุด แล้วจะให้น้องหายไปก็คุยกันตรงนี้เลยจะได้พี่ได้ทำตัวถูกว่าพี่ต้องมานั่งไก่เกลี่ยไหมต้องมานั่งพูดคุยกับพวกเราหรือเปล่าเพื่อให้ไม่มีใครโดนแดง
ก็เอาตามดุลพินิจพี่กอบก็ได้
อ่ะไม่อันนี้ไม่ดูพินิจพี่ดิหมายถึงว่าเราคุยก่อนว่าเราจะไม่เอาง่ายเลี่ยงแดงได้พี่เลี่ยงหมด ถ้าไหนที่พี่ไม่ดูร้ายแรงจริงเช่นแบบไม่มีหลักฐานส่งเข้ามาว่า LK Lady อยู่ใน Discord กัน5คนแชร์จอกันอย่างเงี้ย ยังไงพี่ไม่ให้แดงแน่นอนแต่ถ้ามีหลุดด่ามานิดหน่อยหลุดด่าพ่อหลุดด่านิดหน่อยพวกเนี้ยพี่อาจจะอารมณ์อร่วยให้เป็นใบส้มแล้วก็ส่งบำเพ็ญเอา เราโอเคหรือเปล่าโดยที่แบบว่าทุกอย่างจะไม่มีแดงเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าไม่ร้ายแรงจริง เราต้องยืนกับพี่นะเพราะว่าถ้าเรายืนกับพี่ตรงนี้แล้วมาวันสุดท้ายเรามาบอกว่าไม่สนหนูจะเอาแดงพี่ไม่ให้แดงอยู่ดีนะเพราะเราคุยตั้งแต่วันแรก พี่ไม่เอามานั่งตอนจบว่าสุดท้ายพี่บอก LK โดนใบแดง2 Diamond Head โดน5เราบอกหนูไม่ยอมหนูแลกพี่ไม่เอาอย่างนั้น คุยตั้งแต่ตอนนี้ที่ยังไม่เริ่ม
ไม่ต้องเอาใบแดงก็ได้พี่ก๊อฟ
อันนี้โอเคเคลียร์ทีนี้คำต่อมาครับสิ่งหนึ่งที่เป็นประสบการณ์จากคู่ที่แล้วแล้วกันคือคำด่าที่เสียดสีเนี่ย
ใจฟูอยู่ไหม
คำต่างๆเหล่านี้ถ้าอิงจากที่ประชุมกันล่าสุดคือทุกอย่างจะผ่านดุลพินิจของพี่และแอดมินเท่านั้นนะ
ฟู
เสียดสีได้ไหมเสียดสีได้ต้องบอกก่อนงี้
พี่เมลมาหาอยู่หน้าสภา
ถ้าเสียดสีในรูปแบบเชิงบูลลี่ตัวละครภายในเมืองเงี้ยสำหรับพี่ยังมองว่าไม่ได้ร้ายแรงมากนะ ให้เห็นภาพครับตัวอย่างเช่นของพี่เนี่ยตัวละครดำ ทุกคนด่าเรียกพี่ไอ้ดำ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 ถามว่าถ้าความเป็นจริงอ่ะบูลลี่ไหมบูลลี่นะครับแต่พี่ไม่ซีเรียสพี่รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่เราทำออกมาเองเราประดิษฐ์ออกมาเองแปลว่าการด่ากันเขาเอาจุดด้อยของตัวเราไปด่าอยู่แล้วดังนั้นพี่ไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้ ดังนั้นการเสียดสีในเชิง IC แล้วกันพูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจง่ายเสียดสีเชิง IC พี่จะปัดตกทั้งหมดนะ ถ้ามีคำถามว่าและด่าคามาโชล่ะมันเสียดสี OC ยังไงในเมื่อคามาโชเป็น IC เราต้องบอกก่อนว่าตีความหมายให้ออกหน่อยว่าไอ้เฮียคามาโชเนี่ยมันสื่ออะไรได้บ้าง นึกออกไหมครับดังนั้นบางอย่างกรุณาหลีกเลี่ยงแต่ถามว่าร้ายแรงถึงขนาดที่ต้องแดงไหมสำหรับคำว่าคามาโชสำหรับพี่ก็ไม่แต่ต้องรับสภาพตอนบำเพ็ญให้ได้อย่ามาอดควรนะ พอพี่ส่งเท่าใบแดงนะครับเวลาเหน็บอะไรต่างๆที่พี่พิจารณาแล้วมันเข้าข่ายรุนแรง เนาะอันนี้เคลียร์ตรงเข้าใจตรงกันเนาะ มีคำไหนที่อยากจะคุยกันเบื้องต้นไหมครับว่าจะด่าได้หรือไม่ด่าหรือถ้าไม่ซีเรียสเลยปลดกันสุดๆเลยก็คือด่าอะไรก็ด่ามาเลยแต่แค่ว่าอยู่ในกฎห้ามไม่โดนแดงใน stream อะไม่โดนแบนใน stream พออะอะไรที่เหลือเอามาหมดได้เลยจะได้ไม่มานั่งกดดันกันไหมหรือจะยังไงคุยกันก่อน ให้เคลียร์ก่อนที่จะออกไปเล่นกันเพราะว่าพี่เชื่อว่าคู่เราน่าจะระเบิดระเบ้อ
<laughs>
เอายังไง มีคำไหนที่เรา
อืม
sensitive เป็นพิเศษไหมพูดออกมาเลยครับ
เข้าไปข้าง
มี
ถ้า
ในดี
มั้ยมี
ไม่พูด
นะ
คำไหนไหม
พี่จะอ้างอิงคำพูดพี่คือทุกอย่างจะอ้างอิงจากพิจารณาความคิดพี่เท่านั้นกับแอดมินแปลว่าจะไม่มีการมาร้องทีหลังกับพี่ว่าคำนี้หนูมองว่าร้ายแรงเกินไปนะพี่คำนี้หนูว่าแรงเกินไปทุกอย่างไม่สนพี่สนแค่ว่าพี่กับ
มีใครติดใจคำไหนไหม
แอดมินสองคนคุยกันว่าแรงไม่แรงแค่นั้น
ไม่มีเนาะ
ใช่ไหมครับกับคำบัฟที่เรากลัวกังวลกันมากๆ
ไม่หนูว่าก็เหมือน story หญิงอะที่หนูเล่นกับ MKQ อะก็ปลดประมาณนั้นก็ได้พี่ก๊อฟ
ไม่แค่เขาไม่เคยเล่นไงหมายถึงว่าโอเคเขาไม่รู้
ประมาณไหนคะ
ก็ด่าได้หมด
ที่ปลด
ก็
อะยกเว้นเอาไว้เพศ
กัน
ไม่
หญิง
เพศหญิงก็แล้วไม่รู้อะแล้วแต่เขาอยากด่าหรือเปล่า
ไม่แต่มันคน stream ไงวันนั้นคุยกันมัน stream ไงใช่ใช่มันคน stream ไงมัน
อ๋อใช่ก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่ save stream ก็ได้พี่
ใช่ save stream พี่คุยกันล่าสุดคือด่าได้ทั้งหมดยกขอ save stream ส่วนคำไหนที่เปรียบเปรยแล้วมันดูแบบไม่โอเคอ่ะพี่ก็จะเอาให้ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสัมสอนเนี้ยตอนแรกเราไม่เอาให้ใช่ป่ะเพราะ MKQ กับ Diamond Head ก็ด่ากันทั้งคู่นั้นพี่เลยยกใบชนใบได้แต่ในกรณีที่มันไม่ชนกันอย่างเงี้ย คำนี้ก็มองว่าเป็นคำรุนแรงถูกไหมหรือว่าเรามองว่าเฉยๆถ้าเฉยๆพี่ปล่อยเฉยนะเพราะ
ไม่เขาคุยกันแล้วไงพี่สัมสอนไม่ให้ด่า
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอา
อ่ะก็ใช่ไงก็หมายถึงว่า มันเป็นคำที่มันดูไม่รุนแรงแต่เนื้อหาแบบว่าความหมายมันดูรุนแรงไง
ใช่
ดังนั้นคำเหล่านี้ที่บ่งบอกถึงเพศร่างหญิงบ่งบอกถึงการเป็น สาวแบบ
<laughs>
สัมสอนอะไรเงี้ยขอหลีกเลี่ยงทั้งหมด กระบงกระบี่ไม่เอาเลยนะ ถูกไหมดังนั้น
กระบี่
อีเอออีเฮียอีห่าอีสัตว์ได้หมดเต็มที่เอาให้สนุกคำอื่นเลี่ยงให้หมดนะครับในกรณีหลุด ทุกอย่างพี่คุยด้วยหลักฐาน overlay มาทั้งหมดในการแจ้ง overlay หลักฐานส่งสภาเนี่ยส่งแอดมินเนี่ยหลักฐานทั้งหมดต้องมีเสียงนะครับย้ำคำเดิมต้องมีเสียงถ้าหลักฐานส่งมาไม่มีเสียงพี่ตัดทิ้งหมด ต้องมีเสียงหน้าจอเสียงพูดคุยเสียงทุกอย่างต้องมีนะครับถ้าส่งมาแค่วิดีโออย่างเดียวพี่ไม่ดูพี่กับแอดมินตัดทิ้งนะอันนี้ในกรณีจะส่งหลักฐานเพื่อที่จะไม่รู้ล่ะว่าจะแจ้งกันหรือไม่แจ้งเอามาจะส่งรักษาสิทธิ์ตัวเองอันนี้เอาเท่านี้ แล้วก็มีเรื่องเรื่อง
อืม
social private อันนี้ก็สำคัญนะ พี่คุยกันก่อนเลยนะครับว่าสตรีมเมอร์ทั้งคู่เยอะ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ
เธออยู่ไหนอ่ะ
แฟนคลับเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ก็จริงแต่กรุณาบอกแฟนคลับตัวเองด้วย
อยู่ใน สภา เย่
ไปด้วย
รอก่อน
ว่า
กันไหมไปไหม
ตัด ในช็อตที่เป็นไฮไลท์
ไปไหน
จริงๆนะ
จะไปเลเวล
คือพี่จะมองว่าการลงไฮไลท์ใน story Facebook หรือที่ไหนก็ตามแต่พี่ไม่ได้ซีเรียส
ขอ ฟังสภาแป๊บ
แต่ในไฮไลท์กรุณาไม่มีเสียงบัฟ ไม่มีเสียงเหน็บไม่มีเสียงนู่นเสียงนี่ยกตัวอย่าง พี่ฆ่ามีใครฆ่าพี่ไม่รู้แม่งมีตัดมาเลยไอ้เหี้ยก๊อฟไอ้ควาย
ไม่ได้หรอคะอย่างนั้นว่าสีสัน
พี่ว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการบำคืนหรือเปล่าและแน่นอนว่าทำไปทำมาเราชอบกันเหรอ
ก็ได้หมดเลยค่ะไม่ได้ติดอะไร
มันไม่รู้นะอันนี้คุยอันนี้ถ้าเราไม่ซีเรียสพี่ปล่อยได้คำเดิมที่คุยก่อนคือพี่ไม่อยากให้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการด่า
ไม่แต่ story ของพวกหนูก็มันตัดอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะคลิปไฮไลท์เราพิลาเซนกับ MKQ มันก็เป็นกันอย่างนั้นอ่ะมัน
ก็ไม่ได้ซีเรียสไงอันนี้แค่พี่รู้สึกว่าคู่เราจะเดือดกว่าไงก็เลยคุยห้ามไว้ก่อนถ้าเราทั้งคู่
ฟังหนูไม่ได้ซีเรียสโอ้ยเขามาเปิดขนาดนั้นเขาน่าจะโอเคอะพี่
อ่ะ ถ้าฝั่งแต่ไม่เห็นซีเรียสฝั่งเราซีเรียสไหมในกรณีถ้ามีลงไฮไลท์แต่นะคำว่าไฮไลท์ไม่ได้มีการแท็กหากันนะ
เป็นอะ
อ่ะลงพื้นที่ใครพื้นที่มันไง
ลง พื้นที่มัน ไม่มีการแขวนไม่มีการเอาไปแขวนย้ำนะลงไฮไลท์กับแขวนต่างกันนะครับ
พี่เอส เดี๋ยวหนูไปเรเบลก็ได้ มารับหน่อย
เอาไปแขวนเอาไปแขวะนี่ไม่เอาเลยนะ
ไม่อยู่เนี่ย
มา
ฝั่งโอเคว่าไงอ่ะเรื่องนี้คุยให้เคลียร์นะไม่มีมาร้องทีหลังนะเว้ยพี่เขาพูดคำเดิม
อะไรก็ได้ย่าอันดามีไฮไลท์พอดี
เรารู้อยู่แล้วว่าเรามาร้องกับพี่ทีหลังไม่มีประโยชน์นะครับ
ได้ยินกันชัดทุกคนเนาะไม่มีใครติดอะไรนะ ไม่ตอบพี่ถือว่าโอเค
เฉย
ยังไงแค่
ได้พี่โอเค
ก็คือลงไฮไลท์ได้ปกติเลยอิสระเต็มที่แต่ไม่มีการแขวะแขวนหรือแท็กหากันไม่ระบุชื่อไม่เหน็บแนมเคลียร์นะไม่เหน็บด้วยนะย้ำว่าไม่เหน็บนะ
เอสเปิดรถ
ให้มานั่งแขวะเลยแบบไอ้เหี้ยหัวเขียวแม่งคิดว่าเก่งมากมั้งนู่นนี่นั่นไม่เอาเลยนะ
<laughs>
พยายามนะไม่เอานะ
เลยเหรอ
มีเรื่องอะไรอีกครับที่กังวลกันหรือเปล่าถ้าไม่มีพี่จะปล่อยไปเล่นแล้ว เคลียร์กันให้ลงตัวนะครับ
อีสัตว์สะดุ้งเฉยเลยทำไมไม่เข้ากลัว
50น่าจะคุยขั้นต่ำอยู่แล้วป่ะไม่น่าจะมีใครพี่เลนหรือจะคุยกันก่อน40ไง44 ล้าน คุยกันก่อนไหมครับ
ค่ะ เออพี่กอฟแล้ว 3 ทุ่มมีประชุมอย่างนี้
ไม่เป็นไรเล่นเลยเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่ไปแจ้งให้หลังเดี๋ยวพี่แจ้งให้เดี๋ยวพี่เอาไปเสิร์ฟให้ เอาของเราก่อน ละ สรุปใบเอาขั้นต่ำไหมหรือจะคุยกันเบื้องต้นหรือจะมี on top กันอีกคุยกันดู
เอา ขั้นต่ำก็ได้พี่ก๊อฟเรียนดูเพราะว่าผู้หญิงอุ้มอ่ะพี่ อย่างมันจะนานแบบ
ตอนนี้มีคู่พี่ขออนุญาตดูแป๊บนึงไม่มีคู่เดียวไอ้แบร์เดี๋ยว ตำรวจ แบร์อยู่ดีกว่าตำรวจเอารถออกให้มันสมเหตุสมผลหน่อยได้ไหมอ่ะอันยอง
ได้ครับได้
ไปคุยดูนะบอกขอสมเหตุสมผลหน่อยแบบว่าให้มันแบบรู้ว่าผู้หญิงเล่นไม่ต้องมาเต็มสูบอ่ะ
ได้ครับได้
โอเคไปคุยมาด้วย
ไม่งั้นมันยืดอ่ะพี่
เออเดี๋ยวมันยืดเยื้อ
อ่ะจะขี่รถเก่งก็ไม่เป็นไรหรอกพี่
หนึ่ง fight หนึ่ง fight นะครับทุกคนทราบมันดี3 วันปลด limit auto อันนี้คุยเรื่องใบขั้นต่ำเงินน้ำเดินขั้นต่ำตำรวจหมอปลดเลยไหมครับ
ก็3 วันก็ได้พี่ ถ้าเล่น3 วันก็ค่อยปลดก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ตามกฎเนาะแล้วก็รายชื่อไม่ปลดอะไรไม่มี 20:50เริ่มเตรียมตัวกันได้เลย
โอเคค่ะ
ไปครับอย่า
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งไปด่าข้างนอกนะ เอางี้ไปที่กลุ่มดีกว่าเรามาใช้โอเคก่อนโอเครอโอเครอโอเครอแล้วไม่เอาไปก่อน
ช้าก็ต้องรอถูกแล้วค่ะ
ใช่ได้ไม่
ใช่ค่ะช้าก็ต้องรอถูกแล้วค่ะ
พูดแบบนี้หน้าสภาได้เหรอคะ
ออกไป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  ใจเย็นรอทีกลุ่มออกไปทีกลุ่ม
พี่ครับหนูขอถามเรื่องนึงได้ไหมพี่
ว่า
ไอ้มัน ไอ้หนูอยากถามว่าอย่างเช่นบัฟคำว่าแบบอีบ้านนอกอะไรแบบนี้ได้ไหมครับแบบสไตล์การแต่งตัว
พี่กอฟสรุปเรื่องบัฟ
อะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
กำหนดคำอะไรก็ได้
หนูอยากแบบเข้าใจดุลพินิจของแบบสภา
คือ
อาจจะได้ประมาณ
ตัวพี่
แค่บอกน้องนิดนึงนะคะว่าไอหมูเชือดคอโดนเชือดคออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอีโลเด็กเสียงบีบจมูกอย่างเงี้ยไม่เอานะคะมันบูลลี่คนอื่นเขาอ่ะ
อ่ะไม่นึงอ่ะถ้าจะคุยนี้ตอบนั้นของเงียบนะไม่มีเถียงไม่มีเถียงไม่มีแขวะไอเรื่องอ่ะถ้าถามว่าไออีบ้านนอกอ่ะถ้าถามพี่อ่ะพี่เป็นคนทุ่งๆอยู่แล้วเว้ยคุณแบบง่ายๆสำหรับพี่เฉยๆมาก พี่อ่ะเฉยจริง นึกออกป่ะมันคำมันไม่ร้ายแรงขนาดนั้นต้องถามพวกเรามากกว่าผู้หญิงด้วยกันอ่ะด่ากันคำนี้เจ็บกันขนาดไหนพี่เฉย
ไม่เจ็บนะคะไม่เจ็บค่ะเอาคำนี้ได้ไหมคะ
ๆไม่ครับ
คือที่พวกหนูจะเสือคือแก๊งพวกหนูอ่ะเหมือนแบบไม่ใช่พวก sensitive อะค่ะ
เออ
หนูเลยฝั่งเขาอ่ะจะ sensitive หรือเปล่าอะไรแบบนี้หนูเลยแบบอยากถาม
เราคุย อันนี้คุยให้เคลียร์
มีใคร sensitive
ไม่ใช่ว่าแบบเล่นไปแล้วแบบไม่พอใจกันเปล่าๆอย่างนี้มันก็ไม่สนุกจริงไหมครับสภา
อันนี้พี่เห็นด้วยครับพี่เลยบอกให้คุยให้เคลียร์ไงเพราะตอนแรกถามเรื่องคำศัพท์ไม่มีใครพูดถึงก็เลยปล่อยออกไปเล่น
ไม่ติด
ไม่ติดนะ
LK Lady โอเคกับคำนี้ไหมครับ
แบบขี้หูแตก
น้องๆโอเคค่ะ
มากนะ
ได้ค่ะได้
มีคำไหนที่เราจะพี่เลนอีกไหมวะกูเป็นห่วงตัวลาด่ากันจริงว่ะ
เราถามกันเป็นแบบรวมๆไหมก็คือหนูอยากถามว่าพี่ๆอ่ะแบบเป็นคนแบบ sensitive กันไหมอ่ะหนูถามแค่นี้แหละ
เพราะ
ไม่ได้
ไม่นึงเงียบก่อนพี่ขอพูดนี้ก่อนพี่ขอพูดอย่างหนึ่งนะฟังก่อน
อีดอกทองได้ไหมคะ
อีดอกทองได้แล้วมีคำว่าทองด่าได้แล้ว
ไม่เงียบก่อนเงียบฟังพี่ก่อนนะ คือพี่มองอันนี้พี่คุยกับทุกคนเลยนะว่าอย่าลืมนะสิ่งที่เราเล่นอยู่คือโลแก๊ง โลแก๊งมันมาเพราะว่า story การมี story คือการเอาอารมณ์มาใส่กัน ดังนั้นคำด่าต่างๆเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดขึ้นในหน้างานอยู่แล้วเว้ยเราเล่นให้เป็นเกมด่าจบทุกอย่างจบ story จบมาคุยกันมันก็จบแล้วปะ ดังนั้นระหว่างเล่นกรุณาเล่นให้เป็นเกมอ่ะเล่นจะใส่อารมณ์กันแค่ไหนก็ได้เว้ยแต่ขอให้มันเป็นเกมเว้ยอย่าเอาไปนั่งแบบ อีเหี้ยนี่มึงด่าคุณด่าขนาดนี้เดี๋ยวเจอกูอะไรเงี้ยไม่มันก็ด่าในเกมไปดิจบเกมก็ว่ากันใหม่ป่ะ ใครแพ้ก็ไปซ่อมใครชนะก็ได้แอคแค่นี้ป่ะ ที่มันมีแค่นี้เองนะเล่นเกมอ่ะ ดังนั้นเรื่องคำด่าครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะ บางอย่างที่พี่บอกว่าถ้าไหนที่มันร้ายแรงเกินไปพี่เอาให้หมดไม่ต้องกลัวมันมีคำนึงไม่รู้แก๊งไหนรอบที่แล้วนะด่าว่าอีพยูนอีหายอะไรสักอย่างเนี่ยคือมันก็ถือว่าอ้วนแหละแต่มันก็ไม่ร้ายแรงถึงขนาดที่พี่มองว่า ยังไงอะพยูนแล้วไงต่อเหมือนด่าช้างน้ำเงี้ยเราคิดว่าต้องโดนใบแดงปะ พี่โยไม่นะถูกไหมดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่กรุณาเล่นกันให้สติหน่อยอะมีสติในการเล่นกันหน่อยนะครับ
ก็บูลลี่ปะวะใช่นะ
ด่ากันในเกมจบกันในเกมเว้ยให้เป็นเกมมาเล่นกันให้เป็นเกมได้ไหม อันนี้ฝากจริง
จริง
ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคำด่าครับพี่ขออนุญาตอิงคำพูดที่เราคุยกับพี่ไว้ทั้งหมดจะผ่านพิจารณาพี่ แค่กับแอดมินแค่นี้
โอเคครับผม
เคลียร์เนาะ อ่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งด้วย
อ่ะว่ามา
ตอนนี้
เรื่องเวลาไหม
ถ้าไม่มีในตัวมันยังควักได้อยู่อย่าสงสัยว่าทำไมเขาไม่มีโทรศัพท์แล้วเขายังควักได้นะ
แล้วควักได้แล้วใช้ได้ไหม
โทรเมื่อกี้ลองโทรแล้วมันโทรได้นะแต่ว่ามันบั๊กอะมันบั๊กค่ะ
ใช่มันบั๊กอยู่ต้องรอแก้หลังรีเลยครับตอนเนี้ยก็คือปัจจุบันตอนเนี้ยก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วครับ
หมายถึงว่าต่อให้ไม่มีโทรศัพท์ก็ใช้โทรศัพท์ได้ปกติหรอ
ใช่ครับถูกต้องปัจจุบันเป็นแบบนี้ครับ
อ่ะโอเคนั้น ตามนี้ละกันออกไปก่อนนายอย่าเพิ่งแซะกันได้ไหมพี่ขอรอบนี้เดินไปเงียบๆแล้วก็
แต่ตอนโทรอ่ะ
เดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยเคลียร์ไปก่อนเลยเดี๋ยวไม่เอาไปก่อน
ลองโทรแล้วว่ามันไม่ขึ้นหน้า
เปิดให้ได้ไม่ได้ไปก่อน
ขยับเวลาได้ไหมถ้าพี่จะค่อยๆปล่อย
ได้เดี๋ยวพี่เปิดถามทุ่มเลยทีเดียว ออกไปก่อนออกไปก่อนเอาได้ไม่ออกไปก่อน
ไป
อันนี้ไม่เอาได้ไม่ออกไปก่อนแล้วก็
พี่กอฟคะ
ครับว่ามา
แล้วเรื่องที่แจ้งไปอะค่ะก่อนที่จะมี story ค่ะที่เขาพูดว่า
พี่เคลียร์แล้วครับเคลียร์
แล้วเขาจะโดนตอนไหนคะ
เดี๋ยวโดนเลยครับเดี๋ยวโดนเลยเนี่ย
โอเค
ไม่แต่อันนี้คุยก่อนว่าพี่คุยกับเฟยไปแล้วนะเฟยบอกว่าไม่ได้เอาแดงนะ
อะไรนะคะ
เฟยบอก
ว่าลูกอีโง่เหรอคะ
ถ้าเฟยบอกไม่เอาแดงแต่พี่จะให้เป็นใบส้มแล้วก็บำเพ็ญ 3,000 ทันทีแต่บำเพ็ญเอาไว้คุยตอนจบนี่คุยกับเฟยแล้ว
ทำไมเฟยไม่เอาแดงอ่ะกูบอกว่าจะเอาแดงไม่ใช่เหรอ
นั่น
พี่ประกาศใบให้ ทันทีประกาศใบส้มตอนนี้เลยก่อนเล่นตอรี่เขาจะได้ระวังตอนเล่น
ตัดสินใหม่ได้ไหมล่ะ
พี่เฟยไม่
พี่จะประกาศใบเลยใช่ไหม
นี่เดี๋ยวประกาศเลยเมื่อกี้ที่พี่จะพูดแหละพี่บอกเดี๋ยวค่อยพูดน่ะเพราะไม่อยากพูดต่อหน้าเขาเดี๋ยวให้มายมประกาศเลย
โอ้ยใบแดงใบแรก
แต่บำเพ็ญพี่คุยไปแล้วนะว่าเดี๋ยวตอนจบ มา มันตีไม่ได้มีครูดาวประกาศครูดาวดิ ไม่ยอมประกาศอะไรก็ได้ไม่ยอม
ได้ครับ
ไปส้มซีรีส์
อุ๊บ
อะไรนะ
ยังไม่เริ่มก็ส้มแล้วเหรอ
พูดว่าอะไรนะ
ประกาศครูดาวอะไรอ่ะ
สามทุ่ม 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 LK Lady
เวลาเป็นสามทุ่ม
กับ Diamond Head เป็นสามทุ่มขยับหน่อยเพราะพี่ปล่อยเทกลุ่มข้างหน้าเป็นหมดยังอ่ะดูให้หน่อย
โอ้ยังไม่เล่นก็ส้มแล้ว
มึงไปไล่เลยมึงบอกให้ออกไปเลยออกไปเตรียมตัว
โอ้โห
เดี๋ยวไม่ยืนมันลงมาแซะเสียเวลา
เดือดกันตาย เดือดกันตายเลยอย่างนี้
พี่ก็บอกไปดิว่าแซกมันอยู่ใน cooldown ก็ส่งหลักฐานไหมพี่ก็โดนอยู่ดี
ไม่ที่จริงแซะอะแซะได้เว้ยแต่พี่ไม่อยากให้มาแซะตรงหน้าสภาเว้ยด่ากันได้แต่ไม่ลงมือเฉย
สรุปด่าได้ใช่ไหม
ด่าได้ดิตอนวันนี้เจอกัน
cooldown ก็ด่าได้เหรอ
ด่าได้
โอเค
แต่ไม่ลงมือ
มันเดือดไปแล้วโอ้ย
คือมึงกูมาเจอมึงเลเวลล่างเงี้ยกูก็ยืนด่ามึงอยู่กันได้แต่ไม่ลงมือ
โอเคโอเค
ใช่
เฮ้พี่ไปได้ยัง
ขอข้าว
แป๊บ
10
ข้างหน้าเคลียร์ยังไปส่วนใหญ่ไปยังเอาส่วนใหญ่ไปยังส่วนใหญ่ออกยัง
เดี๋ยวดูแป๊บนึง
วู้ฮู้ยังไม่เริ่มก็ส้มแล้วโว้ย
แบบนี้เอาเคเลดี้เสียเวลาหรือเปล่าคะเนี่ยพี่ก๊อฟ
เรามาช้ามากเลยนะเราอย่าพูดคำนี้กับพี่เพราะเรามาช้ามาก เราไปเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้
ปล่อยเขาไปก่อนอ่ะแล้วเคยังไม่ได้ออกอ่ะ
แต่เราก็มาช้าเหมือนกันก็บอกแล้วว่าคนละครึ่งทางเขามารอเราก่อนเยอะแล้วเรามาช้า
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อย่ามาเรียกมาพี่ ออกไล่เขาออกไปพี่จะปล่อยแล้วนะ
ไป
พี่เสียเวลา
ยัง
เอ้าพี่ก๊อฟ
จะรีบไปแหละหรือจะด่ากันนะอยากด่ากันไหมไปด่าที่เบิกรถนะ
เมื่อกี้
ไม่มันเปลืองเวลาเซ็ตของไง
เอาออกไปเอางี้เห็นใครด่ากันในพื้นที่สภาจับมันเพนเลยนะคนละ100ใส่ไปเลยไม่ต้องสน
เฮ้ยเราอย่าบัฟนะหน้าสภา
พูดนะ
อย่าพูดนะคะปล่อยให้เขา
แต่ถ้าเขาพูดก็นั่นแหละแจ้งสภานี้ให้มัน
เฮ้ยพี่เปิดมาแค่โฟนนะไปด่าเขตนอกสภานะถ้าพี่ได้ยินใครด่ากันในสภานะฟังเพนนะ
โดนนะ ไปเลยไปเลยหมาเห่าไม่ต้องไปฟังน้อง
แป๊บพี่ครับเพนแป๊บนึง
เจอกันไหนดีคะ
ถังขยะ
บนไหมพี่
โอ้ยรถกูยุบ
ของไหมหรือว่าไม่
เซ็ตของสิเดี๋ยวบนก็ได้
ละ
save นะคะคำบงคำบับอะไรก็ save ตัวเองด้วยเด้อ
เรื่องไฟกี่โมงนะพี่3 ทุ่มใช่ไหม
3 ทุ่มค่ะ3 ทุ่ม โอ้
ไอพี่เคนหนูเอาของหน่อยครับ
ครับเบลบนกำลังไปครับแป๊บหนึ่ง
หนูก็กำลังไปครับ
คือแค่จะบอกว่า เขาบอกว่าเราไปช้อนแต่ความจริงคือไม่ใช่ ฉันไม่เคยคิดจะอยากไปเล่นก็หมดเลยเหรอ
ใช่
ก็ไปล่างก็ได้ โอ้ย
บนก็ได้นะถ้าอยากมัน
ก็ได้
โหรำคาญอ่ะขอแบบมีความสุขเถอะมันวุ่นวาย
ได้เซ็ตของ แต่หนูเซ็ตเสร็จแล้วนะ ใครที่เซ็ตเสร็จแล้วรวมเลยไหมล่ะ